สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาแนะนำ เพจของเรานะคะขายดีทุกอย่างนะคะฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะนะขอบคุณมากๆล่วงหน้านะคะ วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์วันนี้ก็ ใครไปกดติดตามนะคะขายดีทุกอย่างขอให้เฮงๆปังๆนะคะ นะซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะวันนี้เรามาให้สไตล์ของเราก็สิบบนนะคะ เลขที่น่าจะมาคืนนี้นะคะ นะเมื่อคืน วี ไอ พี ออกอะไรนี้ไม่ไม่ทราบนะคะ นะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้ติดตาม วี ไอ พี เท่าไหร่นะคะ ก็ติดตามธรรมดานะคะก็จะให้ถ้าไม่มี ธรรมดาก็ซื้อ วี ไอ พี ถ้าไม่มี วี ไอ พี ก็ธรรมดา เลขตัวนี้เป็นเลขของดวงดาวดาวโจนส์นะคะมันมานะคะ นะ มันเลขวิเคราะห์นะคะเลขที่น่าจะมาคืนนี้ค่ะนะ คืนนี้เหรอ คืนนี้จะมานี่อีกแล้ว นะ จะมาตัวนี้อีกแล้วนะคะ สิบบนค่ะ สิบบนเลขที่น่าจะมานะคะมาตัวนี้อีกแล้วนะคะ นะมันจะมาตัวนี้อีกแล้วนะคะหกคือเก้า เก้าคือหกตัวนี้หวั่นไหวนะคะ ตัวนี้หวั่นไหวอยู่นะคะก็ไปพิจารณากลับกันเอานะคะ เราไม่กลับให้นะคะต้องไปกลับอ๋อเราจัดสายรูดให้ได้ก่อน สายรูดเราให้สองกับหกนะคะวันนี้นะคะ สองกับหกเลขเด่นนะคะ นะเด่นมาสองนะคะเด่นแรงสุดก็จะเป็นสองนะคะ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนะคะ เลขที่จะมานะคะ สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะ สองหกสองเจ็ดสองแปดแล้วก็ตัวหนึ่งก็จะเป็นที่ สองห้านะคะหนีไปนะคะ เด่นสองนะคะ ถ้าหกก็จะมาก็จะที่ คู่นี้เด่นนะคะคู่นี้เด่นคู่หน้านี่จะเป็นคู่เด่นนะคะ ก็สี่สี่ชุดบนเด่นสี่ชุดล่างกันนะคะ กันก็จะเป็นอยู่ที่ แปดหกนะคะ แปดเจ็ดนี่มาน้อยเราไม่เอานะคะแปดสามเจ็ดสามนะคะ แล้วก็หกสามนะคะ นะตัวนี้เลขเด่นๆของเขานะคะ ตัวนี้กันหนีก็จะเป็นหกห้าหกสี่หกห้าแค่นั้นเองนะคะ กันหนีเลยนะคะเลขเด่นเด่นหนีหกสี่หกห้าค่ะ นี่แหละดวงดาวมาหกมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะคะ นะ กันหนีกันหนีกันหนีเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ กันหนีหกสี่หกห้าค่ะ นะตัวนี้เลขกันนะคะ นะเลขกัน ตัวนี้ก็เด่นๆอยู่ที่สองหกสองเจ็ดนะคะ นะสายรูดสองกับหกนะคะอาจจะไม่มาด้วยกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดตัวนี้เป็น วี ไอ พี นะคะ รวมธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะขอให้ได้ขอให้โดนเฮงๆปังๆนะคะสามตัวเนี่ยเราขอให้ตัวนี้แล้วกันนะคะไม่เอาเยอะนะคะวันนี้ สามตัวเจ็ดสองหกเจ็ดสองเก้านะคะ สองเจ็ดเก้าประมาณนี้นะคะ นะ นอกนั้นก็จับกันเอานะคะแล้วก็ แปดสอง แปดสองสามแปดสองสามนะคะ ตัวนี้ก็เด่นแปดสองสามนะคะ ก็ตามนี้แหละนะคะสามตัวนะคะ ก็ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ นะเราก็ให้ประมาณนี้นะคะเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย